สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมารับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้ปู่เล่าฝันดีมากๆ พี่น้อง ปู่เล่าสิฝันว่าจังไดนะคะแล้วก็แนวทางของปู่ในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเจริญพร
กับปู่ มาถามคือเก่าล่ะค่ะปู่มื้อนี้เห็นปู่โทรมาก็เลย ปู่ก็สิฝันดีเนาะโทรมาก็เลยโทรมาถามค่ะปู่
อืมยังว่าผู้ฝันล่ะเมื่อคืนนี่ลงตัวเลขเมื่อวานนี่ก็เลยฝันกันเด้
ค่ะ
พอเมื่อคืนมาก็เลยฝันเล่าคือ ฝันจังสี่เนาะซั่นนี่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ฝันว่า เลยไปหาซื้อควายซั่นเด้
เอ้าฝันจังสีสองเทื่อแล้วว่าแม่นบ่คะงวดนี้ปู่คะ
หือ
ฝันแบบนี้สองเทื่อแล้วว่าแม่นบ่คะงวดนี้
แต่แต่ก่อนพุ่นเนาะแต่งวดงวดนั้นผู้ก็ฝันลักษณะแบบนี้แหละแต่ว่างวดนั้นมันเป็นควาย ควายเถิกสองตัวคือกันแต่ว่ามันเป็นควายควายเผือกตัวหนึ่งควายดำตัวหนึ่งตะกี้
ค่ะ
งวดนั้นมันออกตัวใดเนาะเนาะมันออกอีหยังเนาะ แล้วแล้วควายอันมันก็เป็นควายของพระราชวังพร้อมงวดนั้นแหม่ผู้ฝันแหม่
ค่ะ
มันมันออกเนี่ยงวดนั้นมันออกมันออกสี่ สี่สี่เก้าสี่สี่หกนี่ล่ะ
ค่ะ
เออสี่สี่หกเนาะ แมนแมนสี่สี่หกพุ่นล่ะผู้ให้ อิหยังฮ้องวดนั้นเนาะผู้ให้สี่ สี่สี่เก้าบ่ของ มันออกสี่สี่หกพุ่นล่ะงวดนั้นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ควายสองตัว ควายสองตัวมีแต่ควายข้อนำตัวบักใหญ่เลย
ค่ะ
ที่แรก ซื้อได้ตัวหนึ่ง บัดนี้ตัวหนึ่ง ว่า มันมันอยู่คนละหม่องนะมันซ้อนกันก็เลยเขาเจ้าเลยเอาไปไว้คนละหม่อง เอาไว้คนเอาไปผูกไว้คนละทงคนละหน้าคนละทงว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เอาไปผูกไว้คนละหม่องมันซ้อนกัน
ค่ะ
มันมันซ้อนกันซ้อนจนตาแตกไหมตัวหนึ่งตัวหนึ่งตาแตกเลยนะ
อืม ค่ะปู่
นี่แหละผู้ว่าเอ๊ะมันคือยังมีตาแตกแล้วมันที่มีศูนย์นกอยู่บ่ซั่นนี่ แต่ว่าหวดหวดนั่นหวดนั่นผู้ฝันลักษณะแบบนี้ล่ะควายเผือกใหญ่ตัวหนึ่งแล้วควายดำใหญ่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมีทหารพระราชวังมารักษา เป็น อ่าของของพระองค์ของทหารอ่า อ่า อ่า ล้อเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนั้นว่า
ค่ะ
เป็นเป็นทหารของพระองค์ในวังมารักษากล้วยสองตัวมันเป็นกล้วยของราชวัง
ค่ะ
งวดนั้นมันออกเพราะว่ามันมันออกสี่สี่หกนี่ล่ะ ผู้จำได้นะ
ค่ะ
วันนี้ผู้มาฝันลักษณะแบบนี้อีกแต่ว่าพิจว่ามันมีอันว่ามันซ้อนกันตาแตกมันมันมันกล้วยน้ำไงนะมันซ้อนกันตาแตกตัวหนึ่งนั่นแล้วไปผูกไว้คนละมองว่าท่าน
ค่ะ
มันนี่ผู้ก็นำไปเฮี้ยนกระเจ้าไปถามว่าเอาไปไว้ใส่
ค่ะ
นำไปถามว่า เอาเอาไปไว้นะตรงไหนสินะ
ค่ะ
ก็เลยนำไปเห็นอยู่หรอกว่าก็นำไปเห็นอยู่มันแต่ว่ามันมันผูกใส่กันบ่ได้นะมันเป็นกล้วยน้ำไงมันสิซ้นกันนะ
ค่ะ
กูก็เลย นำไปอยู่แต่ว่านี่แหละได้ ไป ไป ซื้อเอากล้วยสองตัวนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่า สิตีว่าจังไหนสันนี่มันสิมาตัวเก่านี่บ่สันนี่มาตัว ที่สี่สี่หกนี่บ่สันนี่ คันคันมันมันมามาตัวนี้ก็แสดงมาเลขส้มปูลงไปเมื่อคืนนี่แสดงว่าเลขเข่าเด้
ค่ะปู่
ลงไปเมื่อวานนี่ เลขที่ลงไปเมื่อวานนี่แหม
ค่ะ
แสดงว่าฝันจังที่ฝันมีเราได้นี่มันเลขเข่าเด้แต่ว่า อาจจะเป็นเข่าสองตัว เพราะว่าได้กล้วยถึกไงสองตัวนะ กล้วยใหญ่กล้วยหนำกล้วยข้อตูดซ้ำนะกล้วย กล้วยอ้วนพร้อมนะมีแต่ตัวอ้วนนะ
ค่ะ
แต่มันเข่าที่เข่าสองตัวว่าจะเนี่ยกันแม่นกันแม่นมาพอตีไปไหมวะ
ค่ะ
แล้วมันฝันดีนะฝันเมื่อคืนนี่โอ้ลงตัวเลขไปแล้วฝันมีเราได้นี่มัน เลขเข่าทั่วนี่สนุก
ค่ะ
แต่ว่าก็ที่เข่าตัวใดตัวที่คลิปปูลงไปเมื่อวานเนี่ยล่ะ
ค่ะปู่
ปูก็เบิ่งคอมเมนต์อยู่เขาเจ้าว่าแม่นนี่นี่ล่ะปูอันเลขปูที่บอกว่าลงมือแอดมินเขามานั่นไปเขาเรียกเล่าอีหลีล่ะเขาเจ้าได้เขาเบิ่งอยู่ เอฟ ซี ก็เลย
ค่ะ
เขาเจ้าคอมเมนต์เบิ่งอยู่ปูเขาเบิ่งเอ้ยแม่น มันเขาเขาสามตัวเลยนะ
ค่ะ
ที่แอดมินเขามาเมื่อนั้น ปูว่าเอาไปทางเล่ากันเด้อนะ
ค่ะ
ปูให้ ปูให้ ศูนย์หกหนึ่งอะนะ
ค่ะ
มันเขาทั้งสามตัวเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมัน นั่นแหละ แล้วจังผู้ฝันเมื่อคืนนี่ผู้ว่ามัน คันว่ามันเลขเขาก็ มันก็เป็นฝันดีนะฝันดีแต่ว่ามันสิตีเป็นตัวใหม่มันตีเป็นตัวใหม่ผู้ว่าสิมันสิมา สี่สี่สี่หกคือหกสี่สี่นี่แหล้วผู้ว่าไหม
สี่สี่หก
เออเพราะว่ามันควายสองตัวนะ
สี่สี่หก ค่ะ
คือมันสิเป็นเลขหามกับว่าว่าสั่งเพราะว่า เพราะว่าคันแม่นคันแม่นมันเป็น เพราะว่ามันมีน้ำปูน้ำอยู่เด้
ค่ะ
พอมีน้ำปูน้ำอยู่มันสิเป็นมาตัวสี่ห้าสี่จังสี่บ่ก็ซั่นนี่
สี่ห้าสี่
อืม
ค่ะ
เพราะมันมีมีกล้วยสองตัวถ้วยเห็นบ่หวดบางหันปูฝันมาปูได้ลงน้ำสาวบัดเห็นบ่
ค่ะ
แต่เป็นปูตีเอาก็ ก็สิเป็นสุยเต็มนึงหรอวะมันบางหันก็ได้ปูปูเหยียบแป้นมุดน้ำเนาะ มุดมุดหวดบางหันปูตีว่าห้าสี่หนึ่งมันออก
ค่ะ
ห้าศูนย์สี่เนาะ
ฮะ ค่ะ
อันนี้ก็ตีให้ เอฟ ซี มันตีซอยน้ำนี่ก็เลยปู ฝันว่าได้ไปซื้อกล้วยตัวไงคู่นึงนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผิดแต่ว่ามันมันส้นตากันแตกนะ ตาแตกข้างหนึ่งเลยกล้วยตัวหนึ่งตาแตกข้างหนึ่งเขาเจ้าเลยเอาไปปลูกไว้คนละหม่องนะ
ค่ะ
นี่ล่ะมัน มันอีมีศูนย์น้ำอยู่บ่เออสันนี่ ตาแตกข้างหนึ่งนี่มันแตกเนี่ยมันที่มีศูนย์เนี่ยเรื่องจริงหนึ่งก็เลย
ค่ะ
แต่มันเป็นศูนย์ก็ที่เป็น ศูนย์ห้ากับศูนย์สองเด้อ
ศูนย์ห้ากับศูนย์สอง
เออกันแม่นนั่นว่าใจเพราะว่า
ค่ะ
ตามันแตกแล้วศูนย์สี่นี่มันก็สิออกแล้วนะมันศูนย์สี่บางหันเนาะ
ค่ะ
โอ้กันมันคือบางหันนี่มันเต็มเต็มเนี่ยศูนย์สี่ปูก็สิตีใส่ศูนย์สี่เลยเด้
ค่ะปู่
เพราะว่ามันตาแตกข้างนึงอะนะพูดตาห้วยนะ
ค่ะ
มันต้นกัน เดี๋ยวก็มันศูนย์กันตัวมันทั้งส้นกันห้วยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
โอ้กันแม่นนั่งขวดเบิ่งนึงหันดีตีตีเต็มเต็มเลย เพราะว่า มันก็มีน้ำปูน้ำปูตีน้ำเจ้าของแต่ไหนมันเป็นทหารนะ
ค่ะ
นี่ล่ะคันแม่นตีเป็นสามตัวก็สิตีมี สี่ห้าสี่
ค่ะ
แล้วก็ สี่ห้าสี่เนาะปูว่าเนาะ
แม่นค่ะ
สี่ตีตีน้ำปูน้ำตีน้ำกล้วยน้ำนะ
ค่ะ
แล้วสองตัวก็ตีมันตามันแตกปูว่ามันที่บ่พิสูจน์อยู่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
ก็เราสองตัวมันก็ตีเป็นสองตัวก็สิ ศูนย์สองกับ ศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
ตีเป็นสองตัวนี่ก็เลย
ค่ะ
ก็ที่มีเท่านี้ล่ะเพราะว่าผู้ก็บ่ฝันหลายเด้แต่ว่าแฮงอยากตีไปออกยันมันบ่ถูกนะเพราะว่าแต่เขาฝันมันฝันจังซี่คือจังบางหนึ่งหั่นนะ
ค่ะ
ผู้ฝันเห็นจานเพิ่นเอาใส่ยาสองกอกเห็นบ่
ค่ะ
มันก็ยังผู้ก็ว่าจะสองหนึ่งสองหนึ่งมันมันสามหนึ่งพิษขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
เอา เอฟ ซี มันตีนำเด้อตีซอยกันนำ
จ้า
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
อืมเอาเอาคันว่ากันมันสิไกลเวลาผู้ก็สิให้พรเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี มันตีซอยนำนี่ก็เลยให้คนเลยก็แชร์ทั้งสองนำนี่ก็เลยหาแท้ปู่จังซี่เราพวกลงตัวเลขไปแล้วคือฝันดีแท้ซะนี่ปู่ก็เลยอยากบอกนี่ล่ะ
จ้าปู่
อาเทียบกันอย่างหนึ่งก็อาจมันสิเข้าคลิปที่วังเมื่อวานนี่ปู่ลงไปก็อาจสิแม่นเพราะว่าแต่ว่าที่แน่ๆนี่เป็นได้กล้วยสองตัวนี่อาจมันจะเข้าสองตัวจังซี่นะ
ค่ะ
เอาเอามือนี้นำเราฝันดีฮะที่มันแม่นตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันทั้ง เอฟ ซี เอมินสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะปู่
พอวันที่หนึ่งก็ได้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนรถนี่ก็ได้
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กับนมัสการค่ะสาธุค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ มีเสียงนกเขาฮ้องพร้อมเด้อค่ะ เสียงนกเสียงนกเขาคัน พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรมื้อนี้ที่ปู่เล่าโทรมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะให้พิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะคะแล้วก็ตัวเลขนำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้นะนะคะ พี่น้องยังจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบหาเทียมีโชครางวัลใหญ่ไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะมีประมาณนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ